ดูดิคือพี่ว่าไข่ชุบกุงเขาว่าใช้ได้เลยชิ้นหนามากก็คือคือคือชิ้นหนาแล้วแบบว่าไม่ใช่แบบไข่เข้มข้นแต่บางทีแบบเหมือนจะไข่แบบสดน้ำมาหรือแบบบางร้านนี่ยนะพี่ว่ากุ้งก็โอเคนะมองดูว่าสดนะมองดูว่าสดนะปลากระพงแบบว่าสองต่างรสชาติสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอยู่กับฟ้าฟรีนะคะจากอ EP ที่แล้วนะคะพาทุกท่านนะไปตามร้อยพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะวันนี้นะคะเราก็จะพามาทาน บังมนาวค่ะนี่เลยอยู่ใกล้ๆกับอู่ต่อเรือสารสนเทศมาเชิญทานร้านเลยค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะไปดูกันนะคะบรรยากาศในร้านเป็นยังไงมีอะไรอร่อยๆให้เราทานบ้างเดี๋ยวไปกันเลยค่ะค่ะทุกคนค่หลังจากที่เรานะคะได้ไปเที่ยวชมค พระเจ้า,มา,ามาหาราชมาแล้วก็ไปเที่ยวต่อเรือแล้วก็ไปเที่ยวที่วัดพระใช่ไหมคะวัดพรมันกรจะจามาตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านอาหารบางมะนาวค่ะทุกคนต้องบอกเลยนะเพราะว่าอาหารที่อยู่ตรงหน้านะคะพิสุมันกู้กมากมีเมนูอะไรบ้างคะพีสุแนะนำในห้เมอันนี้เมนูพ<อ>ี่เลยอันนี้แกงส้มโชอมใส่กุ้งน,นะคะ เนี่ยดูดิคือพี่ว่าไข่ชุกมเขาว่าใช้ได้เลยคือคือชิ้นหนามากก็คือคือชิ้นหนาแล้วแบบว่าไม่ใช่แบบไข่เข้มข้นแต่บางทีแบบมันจะไข่แบบตกน้ำมาหรือแบบบางร้านน่นะพี่ว่ากุ้งโอเคนะมองดูว่าสดนะใช่ค่ะมองดูว่าสดอนแรกดูหนึ่งเนาะเออพี่ว่าพี่ว่าโอเคถ้าเทียบดูกับไปร้านอื่นๆเนี่ยแจนส้มชุกมร้าน่นึ่งดูจัดจ้านแล้วก็ให้เครื่องเยอะ เป็นปลากระพงแบบว่าสองทหรสองรสชาติอันนี้เป็นแบบว่าสามรสสามรสอันนี้คือทอดน้ำตาเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ทานสองอย่างก็คือแบบอุ้ยสองฝั่งคือแบบครบเลยคือเราไม่ต้องสั่งให้แบบเพิ่มเงินใหม่จานหนึ่งแล้วราคาเหมือนสั่งแบบเดียวใช่คุ้ยวันแต่ราคาเดิมแล้วอันนี้เป็นเมนูอะไรคะอันนี้เป็นยำบังมานา ยำมะนาวออกเมนูชื่อมันก็จะมีเป็นมีกุ้งมีเป็นปลาเป็นหกเนาะเอ่อเป็นทอดมาเนาะแล้วก็แล้วก็มีเม็ดมะม่วงผาด้วยหอมทอดหรว่าน่าทานมากเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันว่าเป็นยังงไเดี๋ยวเราจะมาชิมอาหารกันนะคะเริ่มจากเมนูนี้ก่อนเป็นยำปลาแมนาวนะคะที่เป็นซิกเนเจอร์ของทางร้านโซนนะคะคือแบบมันชิ้นใหญ่มากมันรู้สึกแบบกระเพื่อมอดดคือทุกอย่างเหมือนเขาจะเอาไปทอดกรอบ พอเราใส่น้ำยกแล้วก็ใสมาเหมือนเขายก่อมาว่มันก็มีรสชาความกรอบแล้วนยเขาเปรี้ยวๆวาน่อยมากอดแล้วก็แบบว่ากันเลี่ยงก็คือว่าไก่แบบน้ำยำเข้าไป เขาก็จะมีน kind of mm ้ำ hmm. จิ <tense> ้มแยกให้เราด้วยนะสำหรับกินกับปลากระพงกอดน้ำปลานะก็คือเครื่องเคียงเขาจัดให้เราเต็มที่เพราะว่าจะบอกว่าร้านที่ทางโซนีเลแหลม่นก็ถือว่าเขาใกล้แหลมสักมแลใกล้ หมดเลยคือไม่ได้เดินทางมาจากไหนก็คือบันซิออร์จากเป็นเรือประมงที่้านนะคะพอมาถึงเนี่ยก็คือเขาก็ส่งร้านอาหารเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเขาจะได้ความสดแน่นอนความสดแล้วก็วเราไม่ต้องกังวลว่าแช่ควมารีมาลิสาอะไรท<ม>ี่สาวก็คือแบบไร้กังวลอ่ะน้องฟ้าสำหรับใครนะคะที่มาเที่ยวจ,งจังหวัดจันทบุรีนะคะหรือว่ามาเที่ยวแบบอูต่ต่อเรือสามพระเจ้าตากแบบเราก็สามารถแวะทานอาหารที่ร้านบางมะนาวได้ ว่าบรรยากาศดีมากค่ะลมเย็นแล้วก็อาหารอร่อยราคามิตรภาพแล้วก็ถูกป,ปากแบบพานักท่องเที่ยวแน่นอนค่ะ<ช>แล้วตอนนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอตัวกินอาหารกันก่อนนะคะ<ช>แล้วตอนนี้ กันอิ่มอร่อยเรียบร้อยแล้วนะคะพี่สุองบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากลมเย็นไม่อยากกลับเนาะลมเย็นมากค่ะแล้วก็เพลงพอด้วยนะคะอนอกจากนั้นแล้วนะคะนอกจากที่นี่เขาจะมีอาหารนะพี่สุเนาะเขาก็ยังมีที่พักด้วยสําหรับใครนะคะที่อยากมาเที่ยวทานอาหารอร่อยพักผ่อนบรรยากาศชิลๆสบายสบายอย่าลืมร้านบางมะนาวนะคะซึ่งที่พักเขาเนี่ยก็เห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดเราจองออนไลน์ก็น่าถูกกว่าน่าจะถูกกว่าถูกกว่านะคะถ้าเกิดใครสนใจอยากมาเที่ยวก็อย่าลืมมาเที่ยวที่นี่กัน ะคะ่ะมาสัมผัสดินแดนประวัติศาสตร์ใช่ดิแนแดนประวัติศาสตร์แล้วก็อยู่ใกล้ๆก้ันเลยกับอู่ต่อเรือสารสมเด็จพระเจ้าตาตกสินมหาราชนะคะมาไหว้ขอพรกันแล้วก็เข้ามาที่นี่นะคะรับลองว่าได้อิ่มนํำสำรานใจได้ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประพบมตัวไปเรียบร้อยเลยเนาะ,ค,ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะซาร์กับพี่สุนะคะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดซับสไคร้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ